สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนที่เราจะเริ่มต้นเรื่องในวันนี้ ดิฉันขอแสดงความเคารพ และขอให้หัวใจของทุกคนได้พบกับความสงบ ขอให้เรื่องราวของเราในวันนี้ เตือนให้ระลึกถึงความระกำและความจริงที่ไม่มีวันซ่อนเร้น ขอให้บุญของคุณคุ้มครอง และขอให้หัวใจของคุณเปี่ยมไปด้วยความสงบ สาธุ ฉันแค่ไปทำงานทำความสะอาดบ้านให้มหาเศรษฐีใจดำเพียงครั้งเดียว แต่สิ่งที่พบไม่ใช่ฝุ่น มันคือช่องลับหลังตู้โบราณที่ซ่อนกล่องหลักฐานการฆาตกรรมสุดสยองไว้ ทันทีที่ความลับดำมืดถูกเปิดเผยเสียงปืนก็ดังขึ้น ชีวิตคนจนอย่างฉันจะรอดจากคฤหาสน์ที่เต็มไปด้วยความแค้นนี้ได้อย่างไร คุณจะไม่เชื่อว่าใครคือเหยื่อรายแรก สมชายเงยหน้ามองคฤหาสน์สีเทาที่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้ามันดูใหญ่โตและเงียบงันจนน่าขนลุกมากเขาต้องรับงานทำความสะอาดเพียงครั้งเดียวนี้เพื่อเงินก้อนใหญ่ท่านวิกรมเจ้าของบ้านมีใบหน้าเรียบเฉยและดวงตาที่เย็นชามากเขาถูกตักเตือนว่าให้ทำงานโดยไม่ถามอะไรทั้งสิ้น วันนี้สมชายได้รับมอบหมายให้ทำความสะอาดห้องทำงานส่วนตัวท่านวิกรมย้ำว่าห้ามแตะต้องสิ่งใดบนโต๊ะเด็ดขาดแต่สิ่งที่ดึงดูดสายตาของสมชายคือตู้ไม้โอ๊กโบราณบานใหญ่ที่ปิดล็อกอยู่ด้วยโซ่หนา ทันทีที่ก้าวเข้าไปกลิ่นอับชื้นและกลิ่นคล้ายสมุนไพรจางๆก็ปะทะจมูกอากาศในห้องเย็นเยือกราวกับไม่มีแสงแดดส่องถึงเลยความเงียบสงบในห้องนั้นหนักอึ้งจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นสมชายเริ่มปัดฝุ่นจากชั้นหนังสืออย่างระมัดระวังนิ้วมือของเขาสัมผัสได้ถึงพื้นผิวที่หยาบกร้านของกระดาษเก่าที่ถูกทิ้งไว้ ขณะที่กำลังเช็ดฝาผนังข้างตู้โบราณเขาสังเกตเห็นรอยเปื้อนสีเข้มขนาดเล็กบนวอลเปอร์กำมะหยี่สีแดงเข้มมันไม่ใช่ฝุ่นแต่เป็นรอยคล้ายหยดน้ำมันที่แห้งกรังสมชายค่อยๆเลื่อนมือไปกดที่จุดนั้นเบาๆเขารู้สึกได้ว่าผนังส่วนนั้นยุบตัวลงไปเล็กน้อยแล้วดีดกลับคืนมาทันที ความอยากรู้อยากเห็นเข้าครอบงำเขาในทันทีสมชายออกแรงกดอีกครั้งอย่างตั้งใจและมั่นคงครั้งนี้ผนังไม้แกะสลักทั้งแผงได้เลื่อนเปิดออกอย่างช้าๆโดยไม่มีเสียงมีทางเดินมืดๆแคบๆซ่อนอยู่หลังตู้แสงสลัวจากห้องทำงานส่องเข้าไปเผยให้เห็นบางสิ่งมันคือกล่องโลหะเก่าๆหลายใบที่วางซ้อนกันอยู่บนพื้น สมชายดึงกล่องใบบนสุดออกมาเปิดดูด้วยมือที่สั่นเทาภายในบรรจุรูปถ่ายขาวดำและบันทึกประจำวันเล่มหนารูปถ่ายเหล่านั้นเป็นภาพของหญิงสาวคนหนึ่งที่ยิ้มแย้มมีความสุขแต่บันทึกประจำวันฉบับสุดท้ายที่เขาอ่านทำให้เลือดในตัวเย็นเฉียบเพราะมันกล่าวถึงแผนการร้ายที่ถูกวางไว้เพื่อยึดครองกิจการทั้งหมดและชื่อของหญิงสาวในรูปคือภรรยาคนแรกของท่านวิกรมผู้ที่ทุกคนคิดว่าหนีตามชู้รักไปเมื่อหลายสิบปีก่อนสมชายกำกล่องโลหะแน่นในมือขณะที่ตระหนักว่าเขากำลังยืนอยู่ในจุดที่ท่านวิกรมใช้เก็บซ่อนความผิดที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดของเอ ขาและตอนนี้เขาได้กลายเป็นพยานเพียงคนเดียวในคฤหาสน์แห่งความลับนี้ สมชายถูกความจริงอันมืดมิดกัดกิน สมชายยืนแข็งทื่ออยู่ตรงนั้นความหนาวเย็นของห้องไม่ได้ทำให้ตัวเขาสั่นเทาเท่ากับความจริงที่เพิ่งค้นพบ เขาพลิกบันทึกประจำวันเล่มนั้นไปมาด้วยมือที่เปียกชื้นด้วยเหงื่อข้อความสุดท้ายที่ถูกเขียนด้วยลายมือหวัดๆคือแผนสำเร็จแล้ว เขาจะไม่มีทางได้คืนมาและตามมาด้วยวันที่เมื่อ30 ปีก่อน นั่นหมายความว่าท่านวิกรมไม่ได้ร่ำรวยมาอย่างสุจริตเขาไม่ได้แค่ทรยศภรรยาแต่เขาอาจจะฆาตกรรม สมชายมองภาพถ่ายของหญิงสาวที่ยิ้มอย่างอ่อนโยนอีกครั้งความรู้สึกผิดชอบชั่วดีพุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรงเงินค่าจ้างก้อนโตที่เคยดูน่าดึงดูดใจ ตอนนี้กลายเป็นสิ่งน่ารังเกียจที่เปื้อนเลือดไปแล้ว เขารีบยัดบันทึกและรูปภาพกลับเข้าไปในกล่องโลหะอย่างลนลานเสียงหัวใจของเขายังคงเต้นถี่รัวและดังอื้ออึงในความเงียบเขาพยายามดันแผงผนังกลับเข้าไปให้ปิดสนิทแต่กล่องใบหนึ่งดันขยับไปชนกับมุมผนังเบาๆแควก เสียงผ้าใบของรูปภาพขนาดกลางที่วางซ้อนอยู่ขาดออกจากกัน สมชายตัวเกร็งไปทั้งร่างเขาหยุดหายใจไปชั่วขณะ เขาหันกลับไปมองช่องลับอีกครั้งภายใต้แสงสลัวๆที่เล็ดลอดเข้าไปนั้นเขาเห็นว่าแผงผ้าใบที่ถูกกล่องโลหะบาดนั้นเป็นภาพวาดสีน้ำมันไม่ใช่ภาพถ่ายธรรมดา มันเป็นภาพของผู้หญิงคนเดียวกับในรูปถ่ายแต่ภาพวาดนั้นมีสีหน้าที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเธอไม่ได้ยิ้มอย่างมีความสุขอีกแล้วดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส ขณะที่สมชายกำลังจ้องมองใบหน้าเปื้อนน้ำตาในภาพวาดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากทางเดินด้านนอก แกรก เสียงฝีเท้าที่หนักแน่นและเชื่องช้ากำลังย่ำลงบนพื้นไม้ ท่านวิกรมกลับมาแล้ว สมชายไม่ทันได้คิดอะไรอีกสัญชาตญาณเอาตัวรอดทำให้เขาพุ่งตัวกลับเข้าไปในช่องลับแคบๆทันทีพร้อมทั้งดันแผงผนังกลับเข้าที่อย่างรวดเร็วและเงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อนที่ผนังจะปิดสนิทเขามองเห็นเงาของท่านวิกรมที่ยืนอยู่หน้าประตูห้องทำงาน ท่านวิกรมไม่ได้เดินเข้ามาในทันทีเขายืนนิ่งอยู่ตรงธรณีประตูนั้นนานหลายนาทีเหมือนกำลังสำรวจความผิดปกติของบรรยากาศภายในห้องความกดดันที่มองไม่เห็นนั้นแผ่ซ่านออกมาอย่างชัดเจน มันทำให้สมชายที่หลบอยู่ในช่องลับแทบจะหยุดหายใจ สมชายรู้สึกว่าทุกอนูของร่างกายถูกบีบคั้นเหงื่อเย็นเยียบไหลลงมาตามแผ่นหลังเขาต้องพยายามควบคุมการหายใจไม่ให้มีเสียงร่างกายของเขากำลังสัมผัสกับกล่องโลหะและรูปภาพเหล่านั้นทุกสัมผัสทำให้เขายิ่งรู้สึกถึงความจริงที่น่ากลัว จู่ๆท่านวิกรมก็ก้าวเท้าเข้ามาในห้องและเดินตรงไปยังตู้โบราณที่สมชายเพิ่งจะออกมา ตูม ท่านวิกรมทุบมือลงบนสันตู้ไม้โอ๊กอย่างแรงราวกับพยายามทดสอบความมั่นคงของมันหัวใจของสมชายกระตุกวูบ มีใครอยู่ข้างในไหม เสียงของท่านวิกรมดังขึ้นอย่างเย็นชาแต่แฝงไว้ด้วยความเหี้ยมเกรียมที่สมชายไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย การเผชิญหน้าในเงามืด สมชายกลั้นหายใจเฮือกใหญ่ร่างกายของเขากลายเป็นหินในช่องแคบๆนั้นช่องลับนี้ไม่มีอากาศถ่ายเททำให้เขาเริ่มรู้สึกเหมือนถูกบีบอัดจนหน้ามืด ท่านวิกรมรอคำตอบอยู่ครู่หนึ่งความเงียบที่ตามมานั้นน่ากลัวยิ่งกว่าเสียงใดๆไม่มีใครตอบดี ท่านวิกรมพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันราวกับเขารู้ว่ามีบางสิ่งผิดปกติแต่ก็สนุกกับการเล่นเกมจิตวิทยา เขาก้าวถอยออกมาจากตู้สมชายได้ยินเสียงเก้าอี้ถูกลากและเสียงกรอบแกรบของการเปิดซองจดหมายบนโต๊ะทำงาน แกรกแกรก สมชายใช้โอกาสนี้มองผ่านช่องว่างเล็กๆที่ขอบผนังเห็นท่านวิกรมนั่งหันหลังให้ใบหน้าของเขานิ่งเรียบแต่แววตาที่มองไปยังภาพถ่ายบนโต๊ะนั้นว่างเปล่า ความกลัวของสมชายเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความโกรธแค้นเขากำลังซ่อนตัวอยู่ห่างจากฆาตกรที่มั่งคั่งและมีอำนาจเพียงไม่กี่ก้าว ทันใดนั้นโทรศัพท์ของท่านวิกรมก็ดังขึ้น กริ้งงง ท่านวิกรมรับสายและเริ่มพูดคุยเรื่องธุรกิจด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่สมชายกลับได้ยินเสียงที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความราบเรียบนั้นเสียงที่เย็นชาและเหี้ยมโหดเมื่อกล่าวถึงคู่แข่งทางธุรกิจ สมชายใช้เวลาในขณะที่ท่านวิกรมกำลังคุยโทรศัพท์พยายามคิดหาทางออกจากห้องนี้อย่างปลอดภัยเขาต้องเอาหลักฐานนี้ออกไปด้วย เขาค่อยๆดันกล่องโลหะใบที่บรรจุบันทึกประจำวันออกจากช่องลับอย่างช้าๆการเคลื่อนไหวแต่ละครั้งต้องแม่นยำและไร้เสียงทุกวินาทีรู้สึกยาวนานเหมือนชั่วโมง กล่องโลหะใบนั้นหนักมากสมชายต้องใช้กำลังทั้งหมดในการค่อยๆขยับมันให้ผ่านขอบตู้เขาต้องวางมันลงบนพื้นอย่างเบามือที่สุด แกรก เสียงโลหะเสียดสีกับพื้นไม้ดังขึ้นเบามาก แต่ในความเงียบของห้องทำงานมันก็ดังพอที่จะทำให้ท่านวิกรมหยุดการสนทนาทางโทรศัพท์ เดี๋ยวนะ ท่านวิกรมพูดกับปลายสายด้วยเสียงต่ำแล้วเขาก็เงยหน้าขึ้นมามองไปรอบๆห้องอย่างเชื่องช้าดวงตาของเขาสะท้อนความสงสัยอย่างรุนแรง สมชายตัวชาดิกเขาต้องซ่อนกล่องใบนั้นให้พ้นสายตาโดยเร็ว เขาผลักกล่องให้ไหลเข้าไปใต้เก้าอี้ตัวใหญ่ข้างตู้ด้วยปลายเท้าอย่างระมัดระวังเก้าอี้ตัวนั้นถูกจัดวางไว้ในมุมอับพอดี ท่านวิกรมลุกขึ้นยืนและเดินมาทางตู้โบราณอีกครั้งเขาทำท่าจะเดินผ่านไปแต่แล้วก็หยุดกึกสายตาของเขาก้มลงมองที่เก้าอี้ตัวใหญ่ สมชายรู้สึกว่าลมหายใจขาดห้วงไปแล้วถ้าท่านวิกรมมองเห็นกล่องนั่นเขาจะต้องถูกจับได้แน่นอน ท่านวิกรมเอื้อมมือไปกดปุ่มปิดเสียงโทรศัพท์ไว้และค่อยๆเขี่ยเก้าอี้ด้วยปลายรองเท้าหนังขัดมันอย่างช้าๆเพื่อให้มองเห็นสิ่งที่อยู่ใต้เก้าอี้ได้ชัดเจนขึ้น การถูกค้นพบ ท่านวิกรมเขี่ยเก้าอี้มันขยับเพียงเล็กน้อยแต่พอที่จะเผยให้เห็นมุมหนึ่งของกล่องโลหะที่ซ่อนอยู่ ท่านวิกรมยื่นหน้าเข้าไปใกล้พื้นดวงตาเย็นชาของเขากำลังจับจ้องอย่างพิจารณา สมชายรู้สึกว่าหัวใจของเขาหยุดเต้นไปแล้วเขาภาวนาขอให้มุมของเก้าอี้บดบังกล่องไว้ได้พอดีความมืดมิดในช่องลับดูดซับความกลัวของเขาไว้จนหมดสิ้น ท่านวิกรมโน้มตัวลงไปมากขึ้นจู่ๆเขาก็หัวเราะเบาๆเป็นเสียงหัวเราะที่แห้งผากและฟังดูว่างเปล่า นึกว่าหนูตัวใหญ่จะมาสร้างรังเสียอีก เขาบ่นพึมพำกับตัวเองแล้วเขาก็ใช้เท้าเตะเก้าอี้ให้กลับเข้าที่เดิมอย่างแรง โครม เสียงเก้าอี้กระแทกกับตู้ดังสนั่นทำให้กล่องโลหะที่ซ่อนอยู่สั่นสะเทือนเล็กน้อยสมชายต้องกัดฟันเพื่อไม่ให้มีเสียงใดๆเล็ดลอดออกมา ท่านวิกรมกลับไปนั่งที่โต๊ะทำงานต่อเขายกโทรศัพท์ขึ้นมาคุยต่อราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่สมชายรู้ว่าเขาไม่ได้วางใจทั้งหมด ท่านวิกรมไม่ได้คุยเรื่องธุรกิจอีกต่อไปเขากำลังคุยกับใครบางคนที่ให้การปกป้องเขาอยู่ ตรวจสอบความเคลื่อนไหวรอบๆบ้านให้ดีฉันไม่ชอบบรรยากาศในวันนี้เลย ถ้ามีคนนอกคนไหนพยายามจะขุดคุยเรื่องเก่า ฮ่าฮ่าจัดการให้เรียบร้อย น้ำเสียงสุดท้ายนั้นเย็นเยียบราวกับน้ำแข็งมันทำให้สมชายตระหนักว่าเขาไม่ได้กำลังเผชิญหน้ากับนักธุรกิจธรรมดาแต่เป็นบุคคลที่อันตรายและมีอิทธิพลอย่างแท้จริง ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ก็เงียบไปท่านวิกรมวางสาย เขาเงยหน้าขึ้นมองไปยังตู้โบราณที่สมชายซ่อนอยู่ คุณแม่บ้าน ท่านวิกรมเรียกด้วยเสียงทุ้มและหน้าขนลุก ฉันบอกให้ทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมไม่ใช่เหรอ มีอะไรซ่อนอยู่หลังตู้นั่นหรือเปล่า สมชายที่ซ่อนตัวอยู่หลังผนังได้ยินคำพูดนั้นอย่างชัดเจน มันเป็นการเรียกที่เย้ยหยันและเต็มไปด้วยความรู้ทันเพราะท่านวิกรมรู้ว่าสมชายไม่ใช่ผู้หญิง สมชายรู้ว่าเขาต้องทำอะไรบางอย่างในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเผยตัวเองหรือหาทางหนี เขาใช้มือดันฝาผนังช่องลับอย่างเงียบเชียบเตรียมพร้อมที่จะกระโดดออกมาเผชิญหน้า พรึบ ผนังไม้แผงนั้นเปิดออกอย่างรวดเร็วสมชายกระโดดออกมาจากช่องมืดมิดสู่แสงสลัวของห้องทำงานในมือของเขากำกล่องโลหะที่เป็นหลักฐานไว้แน่น ท่านวิกรมไม่ได้แสดงความตกใจแม้แต่น้อยเขายิ้มอย่างเหยียดหยามและเย็นชาราวกับว่าเขารอการปรากฏตัวของสมชายมานานแล้ว ในที่สุดเจ้าหนูที่อยากรู้อยากเห็นก็ออกมาจากรูแล้ว ท่านวิกรมพูดขึ้นอย่างเชื่องช้าแล้วมือของเขาก็ค่อยๆเอื้อมไปใต้ลิ้นชักโต๊ะทำงานอย่างใจเย็น สมชายรู้ว่าเขาไม่มีเวลาอีกแล้วเขายกกล่องโลหะนั้นขึ้นสูงเหนือศีรษะพร้อมที่จะใช้มันเป็นอาวุธหรืออย่างน้อยที่สุด ก็เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจและวิ่งหนีออกไปให้พ้นจากคฤหาสน์แห่งความลับดำมืดนี้ การต่อสู้เพื่ออิสรภาพ ท่านวิกรมดึงปืนพกสีดำออกมาจากลิ้นชักอย่างเชื่องช้าเขาไม่ได้รีบร้อนเลยท่าทางนั้นแสดงออกถึงความมั่นใจสูงสุดราวกับว่าเขากำลังจัดการกับแมลงที่น่ารำคาญเท่านั้น วางกล่องนั่นลงซะ เจ้าคนรับใช้ เสียงของท่านวิกรมเปลี่ยนเป็นคำสั่งที่เย็นชาและเด็ดขาดมือที่ถือปืนนั้นนิ่งสนิท สมชายรู้ดีว่านี่คือจุดจบหากเขาไม่สู้เขากัดฟันแน่นและตัดสินใจพุ่งตัวออกไป โครม เขาโยนกล่องโลหะที่เต็มไปด้วยหลักฐานนั้นใส่ใบหน้าของท่านวิกรมอย่างแรงท่านวิกรมร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดและหันหน้าหลบกระทันหัน ปัง เสียงปืนดังสนั่นก้องไปทั่วห้องทำงานกระสุนพุ่งเฉียดศีรษะของสมชายไปชนกับกำแพงด้านหลังเสียงปืนทำให้ประสาทสัมผัสของสมชายชาชั่วขณะ นี่คือโอกาสเดียวของเขา สมชายไม่รอช้าเขาวิ่งอ้อมโต๊ะทำงานไปที่ประตูอย่างรวดเร็วแต่ท่านวิกรมฟื้นตัวเร็วกว่าที่คิดเขาลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็วปืนในมือถูกเล็งมาที่แผ่นหลังของสมชายอีกครั้ง แกไปไหนไม่รอดหรอก สมชายคว้าลูกบิดประตูโลหะแล้วบิดอย่างสุดแรงแต่มันถูกล็อก เขาหันกลับมามองท่านวิกรมด้วยความสิ้นหวังท่านวิกรมกำลังยิ้มเยาะด้วยรอยยิ้มที่ชั่วร้ายอย่างถึงที่สุด ฉันเปลี่ยนรหัสล็อกก่อนเข้ามาแล้ว ไม่มีใครได้ยินเสียงปืนจากห้องนี้หรอก มันถูกออกแบบมาอย่างดีสำหรับการจัดการปัญหา คำพูดของท่านวิกรมทำให้ความหวังของสมชายพังทลายลง สมชายเหลือบมองไปที่ตู้โบราณกล่องโลหะตกอยู่บนพื้นใกล้กับตู้รูปถ่ายขาวดำบางส่วนกระจัดกระจายออกมา เขาเห็นไม้เท้าทองเหลืองที่ตั้งพิงอยู่ข้างตู้มันเป็นทางออกเดียวของเขา สมชายพุ่งตัวกลับไปที่ตู้โบราณอย่างบ้าคลั่งท่านวิกรมยิงปืนมาที่ขาของเขาแต่พลาดเป้าหมายไปเพียงเล็กน้อย ฉลับ กระสุนโดนมุมโต๊ะทำงานเศษไม้เล็กๆกระเด็นบาดแขนของสมชาย สมชายคว้าไม้เท้าทองเหลืองมาได้สำเร็จเขายกมันขึ้นเหนือศีรษะและฟาดลงไปที่แขนของท่านวิกรมที่ถือปืนอยู่สุดแรง เพลง เสียงกระดูกแตกหักดังคมกริบปืนพกสีดำหลุดจากมือของท่านวิกรมและลอยกระเด็นไปตกใต้เก้าอี้ ท่านวิกรมกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดอย่างรุนแรงเขาทรุดตัวลงกับพื้นใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวด้วยความโกรธแค้นและความเจ็บปวด สมชายหายใจหอบทีแต่เขารู้ว่าเขาต้องทำมากกว่านี้เขาทุบไม้เท้าซ้ำลงไปที่มือของท่านวิกรมอีกครั้งก่อนจะรีบวิ่งไปที่โต๊ะทำงาน เขาต้องค้นหารหัสประตู สมชายรื้อค้นลิ้นชักที่เปิดอยู่ด้วยมือที่สั่นเทาเลือดจากบาดแผลที่แขนหยดลงบนเอกสารสำคัญอย่างต่อเนื่องเขากวาดกระดาษและปากกาทิ้งทั้งหมด ใต้กองเอกสารเขาก็พบกับสมุดจดบันทึกเล่มเล็กที่มุมของมันมีตัวเลขอาราบิก4ตัวถูกเขียนไว้ด้วยปากกาสีแดง 0711 สมชายจำได้ว่าวันนี้คือวันที่7เดือนพฤศจิกายนเป็นรหัสที่เดาง่ายอย่างน่าเหลือเชื่อ สมชายรีบวิ่งไปที่ประตูพิมพ์รหัส0ถึง7ถึง1ถึง1ลงบนแผงควบคุม คลิก เสียงปลดล็อกดังขึ้นประตูเปิดออกทันที สมชายเปิดประตูและวิ่งหนีออกไปอย่างไม่คิดชีวิตแต่ก่อนที่เขาจะก้าวขาพ้นธรณีประตูเขาก็ได้ยินเสียงของท่านวิกรมที่ตะโกนไล่ตามมา แกจะไม่รอด ฉันจะตามล่าแกไปจนถึงสุดขอบโลก สมชายวิ่งผ่านโถงทางเดินที่หรูหราออกไปยังสวนด้านนอกเขามองย้อนกลับไปเห็นเงาของท่านวิกรมที่กำลังลุกขึ้นยืนดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความแค้นที่ไม่มีวันดับมอดสมชายรู้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการหลบหนีครั้งใหญ่เขาเป็นพยานที่เห็นความลับดำมืดที่สุดและตอนนี้ชีวิตของเขาตกอยู่ในอันตรายที่ร้ายแรงที่สุดแล้ว การหลบหนีในคืนมืด สมชายวิ่งตัดผ่านสนามหญ้าที่ได้รับการดูแลอย่างดีรองเท้าของเขาย่ำลงบนพื้นดินที่เย็นชื้นเสียงฝีเท้าของเขาดูดังสนั่นท่ามกลางความเงียบของค่ำคืน ความมืดมิดของสวนขนาดใหญ่ช่วยบดบังเขาไว้บ้างแต่แสงไฟสปอตไลท์อัตโนมัติก็เริ่มสาดส่องไปตามการเคลื่อนไหวของเขาเผยให้เห็นรั้วสูงที่กั้นคฤหาสน์ออกจากโลกภายนอก เขาได้ยินเสียงสัญญาณเตือนภัยเริ่มดังขึ้นจากตัวบ้านเสียงหวอดังลั่นและน่าหวาดผวามันไม่ได้ดังเพื่อไล่ขโมยแต่มันดังเพื่อประกาศว่าความลับได้หลุดออกไปแล้ว สมชายไม่รู้ว่าท่านวิกรมมีคนเฝ้าอยู่กี่คนแต่เขารู้ว่าต้องไปให้พ้นจากบริเวณนี้ก่อนที่ใครจะมาถึง เขาพุ่งตัวไปยังแนวพุ่มไม้หนาทึบที่อยู่ใกล้กำแพงรั้วหนามแหลมของพุ่มไม้ข่วนผิวหนังที่แขนของเขาแต่ความเจ็บปวดนั้นไม่อาจเทียบได้กับความกลัวที่กัดกินอยู่ในใจ เมื่อถึงกำแพงสมชายมองหาช่องทางปีนขึ้นไปกำแพงนั้นสูงและด้านบนมีลวดหนามติดตั้งอยู่มันถูกออกแบบมาเพื่อกันคนเข้าและกันคนออกไปพร้อมกัน เขาพยายามปีนขึ้นไปโดยใช้ร่องหินที่เซาะไว้เป็นที่เหยียบมือของเขากำแน่นจนเจ็บทุกการเคลื่อนไหวต้องทำอย่างรวดเร็วและเด็ดขาด ฟุบฟุบ แสงไฟจากรถยนต์เริ่มส่องมาที่ทางเข้าหลักของคฤหาสน์แล้วเป็นรถยนต์ซีดานสีดำหลายคันที่เคลื่อนเข้ามาอย่างรวดเร็วคนของท่านวิกรมมาถึงแล้ว สมชายเร่งความเร็วปีนป่ายขึ้นไปจนถึงยอดกำแพงเขามองเห็นลวดหนามที่ขึงตึงอยู่ตรงหน้าไม่มีทางที่จะผ่านไปโดยไม่บาดเจ็บ เขาตัดสินใจอย่างรวดเร็วฉีกเสื้อยืดของตัวเองออกเป็นชิ้นยาวๆแล้วใช้มันพันรอบมืออย่างเร่งรีบที่สุดเพื่อลดแรงเสียดทานของลวดหนาม วินาทีต่อมาเขาก็กระโดดข้ามลวดหนามไปอีกฝั่งอย่างทุลักทุเล แควก เสียงลวดหนามข่วนเนื้อเสื้อดังขึ้นเขารู้สึกถึงความคมของลวดหนามที่บาดลึกถึงผิวหนังที่ด้านหลังแต่ไม่มีเวลาตรวจสอบบาดแผลแล้ว สมชายกลิ้งลงไปบนพื้นดินที่เปียกชื้นด้านนอกรั้วเขาพยายามลุกขึ้นยืนและวิ่งหนีออกไปให้ไกลที่สุด เขาอยู่ในตรอกซอยแคบๆที่มืดมิดและเต็มไปด้วยขยะมันเป็นส่วนที่สกปรกของเมืองที่ตัดกับความหรูหราของคฤหาสน์อย่างสิ้นเชิง ทันใดนั้นเสียงรถยนต์ก็ดังเข้ามาใกล้รถซีดานสีดำคันหนึ่งขับเข้ามาในซอยอย่างช้าๆไฟหน้าสาดส่องมาที่เขาอย่างจงใจ สมชายทรุดตัวลงซ่อนหลังกองลังกระดาษที่ส่งกลิ่นเหม็นอับคนในรถกำลังสอดส่องหาเขาอย่างระมัดระวัง เขาได้ยินเสียงวิทยุสื่อสารดังขึ้นจากภายในรถเจอตัวแล้ว มันวิ่งเข้าสู่โซน D9 ปิดทางออกทั้งหมดห้ามให้มันเล็ดรอดออกไปได้ สมชายรู้ว่าเขาถูกต้อนจนมุมแล้วเขาไม่มีทางออกไม่มีที่พึ่งและมีเพียงหลักฐานในกล่องโลหะที่เขาต้องทิ้งไว้ในห้องทำงาน เขานึกถึงบันทึกประจำวันของภรรยาผู้ล่วงลับของท่านวิกรมสิ่งที่ถูกเปิดเผยนั้นน่ากลัวเกินกว่าจะปล่อยให้ถูกฝังไว้ เขาต้องหาทางติดต่อใครสักคนแต่โทรศัพท์ของเขาถูกทิ้งไว้ที่บ้านเช่า ความสิ้นหวังเริ่มครอบงำเขาแต่แล้วดวงตาของเขาก็เหลือบไปเห็นบางสิ่งมันคือท่อระบายน้ำเก่าๆที่มีฝาตะแกรงเหล็กปิดอยู่มันเป็นทางออกสุดท้ายที่สกปรกและอันตรายที่สุด สมชายใช้พลังทั้งหมดที่มีพยายามยกฝาตะแกรงเหล็กที่หนักอึ้งขึ้นมาอย่างเงียบๆในขณะที่แสงไฟจากรถสีดำกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆเขาต้องเสี่ยงทิ้งตัวลงไปในความมืดมิดและสิ่งปฏิกูลเพื่อหนีจากความมืดมิดที่แท้จริงที่รอเขาอยู่ข้างบน ทางรอดสุดท้ายใต้ดิน สมชายออกแรงทั้งหมดที่มีกล้ามเนื้อของเขากรีดร้องด้วยความเจ็บปวดจากบาดแผลที่แขนและหลังแต่สุดท้ายเขาก็สามารถยกฝาตะแกรงเหล็กที่หนักอึ้งขึ้นได้เล็กน้อย พอที่จะมุดตัวลงไปได้แล้ว รถยนต์สีดำมาหยุดนิ่งอยู่ห่างออกไปไม่ถึง10 เมตรแสงไฟหน้าสาดส่องมาเกือบจะถึงตัวเขาเงาของชายฉกรรจ์สองคนกำลังก้าวลงจากรถ ไม่มีทางเลือกอีกแล้ว สมชายปล่อยฝาตะแกรงให้ตกลงมาดังสนั่นโครมก่อนที่เขาจะทิ้งตัวลงสู่ความมืดมิดเบื้องล่าง ร่างกายของเขาร่วงลงมากระแทกกับพื้นผิวที่ลื่นและขรุขระกลิ่นเหม็นเน่าของสิ่งปฏิกูลและน้ำเสียพุ่งเข้าจมูกอย่างรุนแรงมันเป็นกลิ่นที่น่าสะอิดสะเอียนจนแทบจะอาเจียนออกมา เขาลงมายืนในท่อระบายน้ำที่มืดมิดและแคบมีน้ำสีดำสกปรกไหลเชี่ยวอยู่รอบข้อเท้าของเขา จากด้านบนเขาได้ยินเสียงตะโกนอย่างกราดเกรี้ยวมาลงไปในท่อระบายน้ำตามไปเร็วเข้า สมชายหันหลังให้แสงสว่างสุดท้ายแล้วเริ่มวิ่งไปตามอุโมงค์ระบายน้ำที่มืดมิดและไม่คุ้นเคยเขาต้องก้มตัวลงต่ำเพื่อไม่ให้ศีรษะชนกับเพดานท่อ ในความมืดนั้นเขาสัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกของกำแพงคอนกรีตรอบตัวและเสียงน้ำที่ไหลกระชอกอยู่ใต้ฝีเท้าของเขาทุกๆก้าวเต็มไปด้วยความเสี่ยงเพราะเขาไม่รู้ว่าข้างหน้าคือทางตันหรือปากท่อที่เปิดโล่ง เขาต้องพึ่งพาประสาทสัมผัสทั้งหมดที่มีเสียงที่สะท้อนก้องในท่อทำให้เขาแทบจะแยกไม่ออกว่าเสียงฝีเท้าที่ตามมานั้นใกล้แค่ไหน จู่ๆเขาก็ชนเข้ากับบางสิ่งที่แข็งทื่อและลื่นไหลมันคือท่อโลหะขนาดใหญ่ที่วางขวางทางอยู่เขาต้องปีนข้ามมันไปอย่างทุลักทุเล เมื่อผ่านไปได้เขาก็มองเห็นแสงสลัวๆจากทางด้านหน้ามันคือสัญญาณของทางออก สมชายเร่งฝีเท้าขึ้นอีกครั้งความหวังเริ่มฉายแสงขึ้นมาในใจที่มืดมิดของเขา แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงที่ไม่พึงประสงค์ที่สุด แกรกแกรก เสียงฝาตะแกรงเหล็กที่กำลังถูกยกขึ้นจากทางด้านหลัง พวกเขาตามเขามาแล้ว สมชายรู้ว่าเขาไม่มีเวลาพอที่จะปีนขึ้นไปถึงทางออกเขาหันไปคว้าก้อนอิฐเปียกน้ำที่หลุดออกมาจากผนังท่อเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้ครั้งสุดท้ายในอุโมงค์ใต้ดินที่น่าสยดสยองนี้ ในขณะที่เงาดำกำลังเลื้อยลงมาจากปากท่อด้านหลังสมชายก็พุ่งตัวออกไปพร้อมกับก้อนอิฐในมือเข้าปะทะกับคนของท่านวิกรมอย่างไม่เกรงกลัว ปัก เสียงก้อนอิฐกระทบกับศีรษะของชายคนแรกดังสนั่นชายคนนั้นร้องโอดโอยแล้วล้มลงในน้ำเน่า แต่ชายคนที่สองคว้าแขนของสมชายไว้ได้เขามีกำลังมหาศาลบีบแขนของสมชายจนบาดแผลเก่าเปิดออกความเจ็บปวดแล่นแปะไปทั่วร่าง สมชายกัดฟันและใช้แรงทั้งหมดที่เหลืออยู่กระแทกศอกเข้าที่ลำตัวของชายคนนั้นแล้วดิ้นรนจนหลุดออกมาได้ เขาไม่หันกลับไปมองอีกพุ่งทะยานไปยังแสงสลัวที่ปลายทางออกอย่างสุดกำลังเมื่อออกมาจากท่อได้สำเร็จเขาก็พบว่าตัวเองอยู่กลางแม่น้ำที่มืดมิดและไหลเชี่ยว สมชายไม่ลังเลเลยแม้แต่วินาทีเดียวเขาทิ้งตัวลงสู่แม่น้ำที่เย็นจัดคลื่นน้ำโอบล้อมตัวเขาไว้เขากำลังหนีจากความมืดมิดบนพื้นดินลงสู่ความมืดมิดที่ลึกกว่าของสายน้ำเมื่อลอยตัวขึ้นมาเขาหันไปมองฝั่งเห็นเพียงเงาดำทะมึนของคฤหาสน์ที่ตั้งอยู่บนเนินสูงและรู้ดีว่าตราบใดที่ความลับยังไม่ถูกเปิดเผยชีวิตของเขาก็ยังคงอยู่ในน้ำวนแห่งอันตรายนี้ตลอดไป สมชายปล่อยให้ตัวเองลอยไปตามกระแสน้ำอันเชี่ยวกราก ความเย็นกัดกินร่างกายแต่ก็ช่วยบรรเทาอาการปวดร้าวจากบาดแผลไปด้วยเขาถูกพัดพาออกห่างจากคฤหาสน์แห่งความลับดำมืดนั้นได้สำเร็จ ในที่สุดสายน้ำก็พาเขามาเกยตื้นที่ริมฝั่งไกลออกไปใกล้กับบริเวณที่มีแสงไฟจากบ้านเรือนของผู้คน ร่างกายของเขาสั่นเทาอย่างควบคุมไม่ได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเขารอดมาได้รอดออกมาพร้อมกับความจริงที่หนักอึ้งอยู่ในความทรงจำเขาเดินโซซาโซเซไปยังถนนที่เต็มไปด้วยแสงไฟนีออนเสื้อผ้าเปียกโชกและสกปรกรูปลักษณ์ของเขาในตอนนี้ไม่ต่างจากคนจรจัดที่เพิ่งหลบหนีอะไรบางอย่างมา สมชายรู้ดีว่าการเปิดเผยความลับของท่านวิกรมจะต้องใช้หลักฐานมากกว่าคำพูดของคนรับจ้างทำความสะอาดเพียงคนเดียวหลักฐานทางกายภาพถูกทิ้งไว้ในห้องทำงานนั้นแล้วแต่เขาจำทุกสิ่งที่เห็นได้ทั้งหมดรูปถ่ายบันทึกประจำวันและความเหี้ยมโหดของท่านวิกรม เขาตัดสินใจเดินเข้าไปยังสถานีตำรวจที่อยู่ใกล้ที่สุดแม้จะรู้ว่าท่านวิกรมอาจมีอิทธิพลแทรกซึมไปทุกที่แต่สมชายก็รู้ว่านี่คือทางเดียวที่จะยุติวงจรความชั่วร้ายนี้ได้ เมื่อสมชายก้าวเข้าไปในสถานีร่างกายที่เต็มไปด้วยรอยฟกช้ำและดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวแต่เด็ดเดี่ยวนั้นทำให้เจ้าหน้าที่ต้องหันมาสนใจ สมชายเปิดปากเล่าเรื่องทั้งหมดด้วยเสียงแหบพร่าเล่าถึงการจ้างงานเพียงครั้งเดียวการค้นพบช่องลับหลักฐานของการฆาตกรรมและการยักยอกรวมถึงการถูกยิงและถูกตามล่า เรื่องราวของเขาดูเหลือเชื่อจนเกินจริงแต่แววตาที่สัตย์ซื่อและร่องรอยบาดแผลที่ร่างกายก็เป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ การพลีบานของความจริง ข่าวคราวการสืบสวนคฤหาสน์ของมหาเศรษฐีวิกรมกลายเป็นพาดหัวข่าวใหญ่ในเวลาต่อมา ในที่สุดความลับดำมืดที่ถูกซ่อนไว้มานานหลายทศวรรษก็ถูกเปิดโปง ตำรวจพบช่องลับหลังตู้โอ๊กและพบกล่องโลหะที่สมชายได้โยนไปตกอยู่ข้างๆหลักฐานทั้งหมดที่ถูกบันทึกไว้ด้วยลายมือของภรรยาผู้ล่วงลับถูกนำมาประกอบการดำเนินคดี อำนาจและอิทธิพลของท่านวิกรมไม่สามารถช่วยอะไรได้อีกต่อไปเมื่อความจริงที่โหดร้ายและมืดมิดถูกฉายออกมาด้วยบันทึกประจำวันเหล่านั้นการจับกุมท่านวิกรมเป็นไปอย่างอื้อฉาว สมชายกลับคืนสู่ชีวิตปกติของเขาเขาไม่ได้กลายเป็นวีรบุรุษผู้ร่ำรวยแต่เขาเป็นพยานคนสำคัญผู้ที่เดินเข้าไปในความมืดมิดของคฤหาสน์แห่งความโลภและนำแสงสว่างแห่งความจริงออกมาได้ในที่สุด ชีวิตที่ยากจนของเขายังคงต้องดิ้นรนต่อไปแต่จิตใจของเขารู้สึกปลอดโปร่งเขารู้ว่าตัวเองได้ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วการทำงานทำความสะอาดเพียงครั้งเดียวในชีวิตของเขาได้กลายเป็นการกระทำที่เปลี่ยนแปลงชะตากรรมของผู้คนมากมาย เรื่องราวของสมชายและคฤหาสน์นั้นถูกบันทึกไว้เพื่อเตือนใจว่าความร่ำรวยและอำนาจไม่สามารถปกปิดความชั่วร้ายได้ตลอดไปและบางครั้งความกล้าหาญเล็กๆน้อยๆของคนจนก็สามารถทำลายกำแพงความลับของมหาเศรษฐีได้ทั้งหลัง